คันบ่กินนั่นบ่ แต่ขนาดอันนี้ก็ได้ซุ่มย่างเฟียน้ำนี่ไปจังซั่นคันบ่ได้กิน
ก้าวขาบ่ออก
จ้าแม่สิก้าวขาบ่คันกินแล้วมันโตใหญ่เนาะแม่ก็สิรับน้ำหนักได้แหมขาน้อยอยู่แต่ว่าคันแข็งมันเถอะ
อืม
คันกินยาตัวนี้ไป ฮู้ทั้งๆที่ฮู้ว่าแม่ยาตัวนี้มันอันตรายอยู่แล้วแต่ว่าแม่คันบ่กินแม่สังเกตมึงในร่างกายอย่าของนี่ คันบ่กินประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แม่บอกง่ายๆว่าแม่นอกเลย
อืม
ดีบ่ดีก็ได้เข้าโรงเลยได้เข้าน้ำเกลือเลยพุ่นล่ะที่แรกแม่มาจากกันกรุงเทพแม่กับอาชีพแม่มันก็บ่มีหยังเนาะก็อยากไปดำไร่ดำนาน้ำเพิ่น บาดนี้ ระยะระยะเฮ็ดหน้านั่นแม่สิกินยาตัวนี้หนักที่สุดคันบ่คันบ่กินนี่อันนี้บ่ได้แม่สิเคยกินเม็ดเดียวแม่ก็ซัดสองเวลาก็มีบางมื้อ ซัดเป็นสองเที่ยก็มี เช้ายามคะแลง แล้วบาดนี้อัดยาหลายๆอัดยาหลายๆมันมี ร่างกายเฮาต้านทานบ่นี่มันเลยเฮ็ดให้ฟกขึ้นคือจังน้ำร้อนลวก กะเกี่ยวแก่จากอีกะปิงกัดกะอีกะปิงก็มีเสื้อคือกันแต่ว่าหมอไปหาหมอเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเทิงติดเสื้อที่ยาตัวนี้นำ เทิงติดนั่นว่าเจ้าของกินหลาย แม่สิไข้ดีแต่ว่าแม่ไปหาหมอท่าน คันแม่ไปหาหมอบ่ท่านก็อาจจะตายคือพี่สาวพี่ชายก็ได้ หมอใหญ่เพิ่นยังมาตรวจตรวจแล้วว่าอาการติดเชื้อพวกกันยานี่ ยานี่สิทำให้ร่างกายเฮานี่นี่เพิ่นก็เลยส่งไปพุ่นเลยบัดร้อยเอ็ดแม่ก็เลยไปพักฟื้นอยู่เดือนหนึ่ง อยู่เดือนหนึ่งกับมีอาการมีแต่บังคับออกทั้งนั้นละออกไอ้ความติดเชื้อของเฮาความยาตัวยาตัวนี้แต่ว่าเขาให้เฮาเซากิน บาดนี้เมื่อมันบังคับออกบ่เบิดบ่ได้แม่ก็กลับมากินคือเก่ารักหมอกินคือเก่าว่ายังไง รักเพิ่นกินก็มาอยู่ได้จังซี่ล่ะ
มื้อนั้นยายสิไปเยี่ยมเพิ่นเขาเลย โทรมาว่าให้ซื้อยาตัวนี้ไปให้กิน ซื้อไปแล้วก็ไปป้อนใส่ปากให้รวด ป้อนใส่ปากให้ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ย่างได้ มื้อใดบ่ได้กินเราก็กินนอนของเราอยู่ตลอดนอนอยู่ซั่น
นอนฟม
นอนอยู่ซั่นล่ะบ่ลุกบ่หยังบ่ไปไสมาไสเราสินอนอ่ะเราได้กินยาตัวนี้เราก็ลุกได้ไปได้มาได้เราก็ขายของ
อยู่ อั่น ตอนอยู่กรุงเทพเลา อั่น ยาเบิดบ่ได้กินคืนเดียว
อืมอืม
ก็พอดี อั่น ขึ้นรถ ไปฮอดยามมื้อเช้าเอายาไปให้เลา แต่ว่าเลา อั่น ขาดยามื้อเดียว อั่น สั่วเลาสิฟื้นได้ก็ประมาณสองสามมื้อ
กินแล้วมันสิมีอาการไขมันออกจังสิจังสิย่างแขนจังสิก็นี่เฮ็ดให้อันนี้คันผู้บ่อันนี้แน่ก็ไขมันอุดตันก็เสียชีวิตได้ง่ายๆมีเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้จังสิคันกินยาตัวนี้บ่ถูกแต่ว่าแม่ก็จักสิมื้อใดล่ะวะแม่ก็ได้ แต่อันแนะนำเป็นซั่นล่ะเขาเจ้ากินเขาเจ้าก็อาจสิคือแม่ เนี่ยแต่ว่าแม่ก็จักมื้อใดแม่ก็ทำใจแล้วนะกว่าสิมื้อใดก็สร้างหัวมันนะ แต่ว่าคันแม่อยู่ได้กับลูกกับหลานส่ำนี้แม่ก็พอใจแล้ว
ก็บ่อยากให้เลากินดอก แต่ว่าคันเลาบ่กินเลาก็อยู่บ่ได้ เพราะว่าเลาเคยกินมาแล้ว ก็เลยว่า อั่น ก็ ให้เลากินไปเรื่อยเรื่อย ซามอยู่นำกัน เพราะเลาบ่เมื่อยบ่หยัง แต่ว่าเลาก็กินก็ไปบ่กินก็ตายอยู่แล้วนะ ก็เลยให้เลากินให้เลาอยู่นำโดนโดนกว่านี้แหน่
เป็นปัญหาของตำบลที่มีเกี่ยวกับการการกินยาสเตียรอยด์ก็เยอะ แล้วก็ อันตรายที่เกิดขึ้นมันถึงแก่ชีวิตตั้งหลายเคส แต่ไม่มีใครตระหนัก แล้วก็ถามว่าเขารู้ไหม เขารู้ว่ากินแล้วมันโอเคมันมันสุขสบายขึ้นเขาก็ทำแต่เขาไม่ได้คิดถึงมองระยะยาว
ค่ะตามที่เราได้ ดูชีวิตของคุณมะลิบุตรพรหมมานะคะจะเห็นได้ว่าคุณมะลินี่ มีความทุกข์ทรมานจากการกินยาเบอร์ห้ามาตลอด ชั่วชีวิตของคุณมะลิเลยก็ว่าได้เพราะว่ากินยาเบอร์ห้าตั้งแต่อายุ สิบขวบตอนนี้สี่สิบเอ็ดปีนะคะซึ่งเป็นเวลาถึงสามสิบเอ็ดปี ที่ต้องอยู่กับมันตลอดทุกวันทุกวันนะคะทั้งที่พี่ชายและก็พี่สาวเนี่ย ก็เสียชีวิตจากการกินยาเบอร์ห้าหรือว่ายาเด็กซาเมทาโซนเช่นเดียวกันจากที่เคยเห็นแต่เดิมว่าคุณมะลินี่ มีรูปร่างผอมตัวเล็กนะคะจากภาพถ่ายที่เราได้เห็นแต่ปัจจุบันนี้มีการสะสมของไขมัน บริเวณแขนสองข้างขาและก็หน้าท้อง สังเกตจากที่ผิวก็จะมีความบางอย่างมากๆซึ่งเกิดเหตุที่ทำให้ มีการติดเชื้อได้ง่ายด้วยนะคะสเตียรอยด์ที่ส่งผลต่อชีวิตของคุณมะลิ ในทุกมิติของชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะตั้งแต่ในส่วนของร่างกายเองนะคะ ในส่วนของจิตใจเองในการสูญเสียทั้งพี่ชายและพี่สาวอันเป็นที่รัก แล้วตัวเองเองเนี่ย ซึ่งคุณยายเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ได้นานเท่าไหร่ ทีนี้คำถามของเราที่อยู่ในวงการสาธารณสุขเองจะทำยังไงที่ไม่ให้ยาเด็กซาเมทาโซนซึ่งเป็นยาสเตียรอยด์เนี่ย เข้าสู่ชุมชนได้ง่ายขนาดนี้แล้วไปสู่ที่ประชาชนผู้บริโภคทั้งๆที่สเตียรอยด์เองเนี่ยเป็นยาควบคุมพิเศษ แต่ทำไมการซื้อหาการบริโภคถึงได้ง่ายดาย ยิ่งกว่ายาสามัญประจำบ้านซะอีก ฝากคำถามนี้ให้ วงการสาธารณสุขทุกคนได้คิดที่ช่วยกันนะคะ สำหรับผู้ที่ยังบริโภคยาสเตียรอยด์และยาเบอร์ห้าอยู่ตอนนี้นะคะขอให้ดูชีวิตของคุณยายมะลินี่เป็นอุทาหรณ์ว่าเอ๊ะต่อไปเนี่ยถ้าเรากินต่อเนื่องกันไปนานๆเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณยายมะลิไหม หรือบางรายบางคนนะคะกินแล้วไตวายต้องได้รับการฟอกไตเลยก็มีเช่นเดียวกัน นะคะฉะนั้นอย่าเห็นแก่ความสะดวกสบายอย่างง่ายๆเวลามีการเจ็บป่วยปุ๊บนะคะไปหาซื้อยาที่ร้านชำซึ่งยาที่จำหน่ายร้านชำเองนั้นบางทีนอกจากยาสามัญประจำบ้านแล้วก็จะยังมี ยาชุดนะคะจำหน่ายเองไม่ว่าจะเป็นยาชุดแก้ปวดยาประดงร้อยแปดนะคะยาแก้ปวดเมื่อยพวกนี้ ส่วนใหญ่แล้วยาชุดหนึ่งซองเนี่ยก็จะมียาสเตียรอยด์ผสมอยู่ อย่างแน่นอนก็เตือนไปถึงคนที่กำลังบริโภคยา เหล่านี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของยาประดงเบอร์ห้ายาชุดแก้ปวดหรือว่ายาลูกกลอนนะคะ อขอให้ หยุดการรับประทานลงไปซะถ้าเราสามารถหยุดได้แต่ถ้าหยุดไม่ได้เลยเหมือนคุณยายมะลิเองเนี่ยต้องกินต่อเนื่องกันหลายๆปีเองหยุดไม่ได้แม้แต่วันเดียว ก็ขอให้มาพบแพทย์เพื่อการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมต่อไป ค่ะ
ใจหยัดจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไรจะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป
สวัสดีค่ะ รายการกบไร้กะลาวันนี้จะพาไปดูการจัดกิจกรรมของชุมชนหมู่บ้านห้วยโจดนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
กุหลาบเหลืองพริ้งดอกนี้บ่มีเจ้าของครึ่งแรกแย้มบ่มีไผจองเป็น
Test ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่มหกรรมสุขภาพชุมชนกับการใช้ยานะคะในรอบบ่าย เท่าที่สังเกตดูนะคะ เมื่อ session เช้านะคะ ตัวพิธีกรเองได้ไปนั่งอยู่หลังสุดนะคะ หลังจากที่ได้ยินเสียงเกิดความสงสัยว่าผู้ดำเนินรายการยืนอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าเกิดใครได้ยินเสียงเพราะๆอย่างนี้ ขอบอกว่าพิธีกรยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเราสองคนสูงโปร่งมากนะคะ
ค่ะแต่
แต่ว่าความผิดอยู่ที่โพเดียมนะคะ
โพเดียมสูงเกินไปค่ะแนะนำแนะนำตัวนิดนึงดีไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะเรา แนะนำก่อนอื่นว่าเราสองคนยังโสดอยู่ใช่ไหมคะ
ขอชื่อและที่อยู่ก็พอค่ะ
ขอชื่อและที่อยู่นะคะ พี่อยากแจ้งสถานภาพสมรสมากกว่านะคะ ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฉัน ดรเภสัชกรหญิงประสบอรดินทองค่ะ อาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สถานภาพย้ำอีกครั้งนะคะ โสดค่ะ
ค่ะสวัสดีภาคบ่ายเช่นกันนะคะดิฉันเภสัชกรหญิงชนานุชมานดีค่ะปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะสถานภาพเหมือนอาจารย์แล้วกันค่ะ
ค่ะ ของอย่างนี้ไม่ต้องรอกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมงานมหกรรมของเราเปลี่ยนพิธีกรบ่อยมากนะคะ เมื่อเช้าเขาบอกว่าเป็นพิธีกรหน้าตาดีทั้งสองท่านนะคะ
แล้วภาคบ่ายล่ะคะอาจารย์
หน้าตาดีกว่าดีกว่าค่ะ
ดีกว่าค่ะดิฉันเห็นด้วยค่ะ
ตอนแรกตอนแรกรู้สึกหนักใจนะคะ ว่าช่วงบ่ายจะมีผู้เข้าประชุมเยอะหรือเปล่านะคะ เท่าที่กวาดสายตาดูเริ่มพอมี
ค่ะ
พอประมาณเนาะหลายคนมาจากกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะคะ
ค่ะพอประมาณ
มาประชุมช่วงเช้าช่วงบ่ายหาย เพราะว่าไปเดินไปเดินห้างเสริมไทยค่ะ
ยังค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นห้างประจำจังหวัดของเรานะคะใหญ่ที่สุดแล้วนะคะสามชั้นนะคะ
อ๋อค่ะ
ขอบอกว่าถ้าเกิดใครไปเดินเสริมไทยนะคะ แนะนำให้นะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือบอกเพื่อนท่านว่าให้รีบกลับมางานประชุม
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะพลาดของดีทราบไหมคะของดีคืออะไร
ช่วงบ่ายนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
ใช่เราคัดหน้าตามานะคะ หลายคนถามว่างานมหกรรมสุขภาพชุมชนกับการใช้ยาหัวข้อหลากหลายมากเลยนะคะ นอกเหนือจากหัวข้อหลากหลายแล้ว เราคัดหน้าตาของผู้พูดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีการนำเสนอผลงานเด่นด้านสุขภาพชุมชนและการใช้ยาถึงแปดเรื่องด้วยกันค่ะ
อย่าเพิ่งอันนั้นมันหลังจากนี้
หลังจากนี้ไป
มีมีก่อนหน้านี้ก่อนอีกนะคะ
อ่ามีก่อนหน้านี้ก่อน
ก่อนหน้านี้จะเป็นการเสวนานะคะ ประสบการณ์การพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งนะคะ ของชุมชนด้านสุขภาพและการใช้ยาชื่อยาวมากนะคะ
ค่ะ
ไฮไลท์อยู่ที่ผู้ดำเนินรายการใน session บ่าย หน้าตาดีมากนะคะ มีพ่อเป็นนายกนะคะ เป็นนายกอบตวังแสงนะคะ ถ้าใครมองไกลๆนะคะ ผู้ร่วมประชุมอยู่ข้างหลังเนี่ยมองเผินๆนะคะ นึกว่าเพิ่นเป็นไผ่พงศธรจริงๆไม่ใช่ค่ะ เป็นไม้พิลมพรนะคะ
อาอาจารย์จะกล้าขึ้นไหมคะเนี่ย
ต้องกล้าค่ะ เดี๋ยวให้น้องชยานุชแนะนำผู้ดำเนินรายการ
โอเคค่ะ
session บ่ายของเราก่อนดีกว่า
ค่ะสำหรับผู้ดำเนินรายการนะคะอาจารย์ดรสุรศักดิ์ชัยสงฆ์นะคะปัจจุบันดำรงตำแหน่งอาจารย์คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามผู้ประสานงานโครงการสร้างเสริมสุขภาพในคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนักวิจัยอาวุโสศูนย์วิจัยปัญหาสุรา กลุ่มวิจัยนโยบายสร้างเสริมสุขภาพสำนักงานพัฒนานโยบายสุขภาพระหว่างประเทศกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
Session นี้เขาเน้นความเป็นใหญ่เป็นโตนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ยโฆษณายาเบอร์ห้าเหมือนเมื่อกี้นะคะ ให้พบกับตัวจริงของผู้ดำเนินรายการดีกว่านะคะ ว่าจะหน้าตาดีขนาดไหน สาระดีขนาดไหนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ด้วยค่ะ